ข้อสี่ พระภิกษุต้องสอนศีลหรือไม่ สอนศีลอะไร สอนอย่างไร สอนใคร
ภิกษุต้องสอนศีลคือว่าสอนผู้อื่นน่ะ หมายถึงสอนผู้อื่นด้วยผู้อื่นสอน
สอนผู้อื่นเจ้าค่ะ
ไอ้เรื่องเรื่องสอนผู้อื่นนั่นน่ะไม่ไม่ไม่แน่ ถ้ามีหน้าที่สอน <laughs> ก็ต้องสอน ถ้าไม่มีหน้าที่หรือไม่สมัครจะสอนก็ไม่ต้องสอน ข้อนี้ไม่ได้บัญญัติ แน่นอน แต่ว่าเขาถือเอาตามเหตุผลตามความรู้สึกผิดชอบชั่วดี เมื่อควรจะสอนเขาก็สอน
ถ้าจะต้องสอน จะสอนได้อย่างไร
เมื่อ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 มีคน ต้องการให้สอน ก็สอนไปตาม ตามหลักตามเกณฑ์ตามไอ้ ระเบียบที่วางไว้สอนอย่างอื่นไม่ได้ต้องสอนอย่างที่วางตรง พระพุทธเจ้าท่านวางไว้ แล้วเราก็สอน เมื่อมีคนต้องการให้สอน หมายถึงบอกให้รู้ ว่าจะต้องทำอย่างไรต้องปฏิบัติอย่างไรต้องไม่ทำอย่างไร ให้เขาปฏิบัติได้ ตลอดทั้งดูแลให้เขาปฏิบัติได้ เรียกว่าสอน
พระที่จะสอนศีลนี่ต้องทำเป็นตัวอย่างไหมเจ้าคะ
นั่นโดยนัยยะโดยนัยยะ ถือว่าไอ้คนสอนนั่น ต้องปฏิบัติได้นะ โดยนัยยะ ตามที่ที่รับรู้รับ ผิดชอบรับรู้กันหน่อยคนนั้นมันต้องปฏิบัติได้ นั่นจึงควรจะสอนคนอื่น แต่ถ้าก็ต้องถ้าใครมันต้องการให้สอนอย่างนกแก้วนกขุนทองสอนกับพืช โดยปฏิบัติไม่ได้มันก็ได้เหมือนกันนะใครก็อ่านหนังสือให้ฟัง